สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาดูตัว Stormtrak ค่ะ คันสีส้มหล่อๆเลย จะหล่อขนาดไหน ติดตามชมกันเลยค่ะ ด้านหน้าของเราค่ะ ใส่ชุดแต่งเหล็กทั้งคันเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ คุณพี่ลูกค้าของนุ้ยนะคะ ชอบแบบแนวออฟโรดค่ะ ตัวกันชนหน้า hamer ใส่แล้วรถคันนี้จะปกป้องเรานะคะ ปกป้องตัวรถนะคะ ในการซ่อมแซมหรือบำรุงการรักษานะคะ ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ป้องกันไม่ให้อะไรที่จะมาโดนรถเรานั่นเองค่ะ ประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งเงินได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นเหล็กกล้าอย่างดีเลยนะคะ จาก Hamer Thailand เลยนะคะ ตัวนี้รับประกันจากสากลเลยนะคะ จากประเทศออสเตรเลียเลยค่ะ ด้านล่างของเราค่ะ ใส่กันกระแทกด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะป้องกันด้านล่างของเรานะคะ ในตัวหม้อน้ำเครื่องยนต์ต่างๆนะคะ ให้คุณภาพดีกว่าที่ไม่มีเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ถ้าสมมติว่าติดลมติดอะไรก็มีห่วงสำหรับลากจูงนะคะ ตัวนี้ออฟโรดแบบสุดๆไปเลยค่ะ ด้านบนของเราค่ะ ใส่ชุดแต่งกระจังหน้าแบบ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ สีส้มตัดสีดำนั่นเองนะคะ ตัวนี้ใส่ตัวหนังสือ Ranger เข้าไปด้วยนะคะ ด้านบนนะคะ ใส่สกู๊ปทรงฟิตนะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับซุ้มล้อของเราค่ะ เป็นแบบ หก นิ้วแบบมีหมุดนั่นเองค่ะ เพื่อที่รองรับยางค่ะนะคะ ยางของเรานะคะ ใช้ยางโอตานิค่ะ ลายแม็กเป็นของแวมไพร์นะคะ แวมไพร์ตัวนี้ค่ะทำขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ ในการเปลี่ยนหรือว่าการรับประกันคุณภาพนะจะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ลบออฟค่ะประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้จะไม่ยื่นออกมามากนั่นเองค่ะ สีแดงนะคะ ตัดสีดำค่ะ ตัวนี้ค่ะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยค่ะ ใช้ยางโอตานิค่ะ ยางโอตานิของเรา สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้ใช้ปีกนกเดิมนะคะ คุณลูกค้าดูค่ะ ตัวนี้ยกสองนิ้วด้วยกันนะคะ แต่ว่าเลือกใช้ปีกนกเดิมนะคะ แล้วก็โช้คเดิมนะคะ คุณภาพของ Stormtrak ค่ะ เป็น monotube ค่ะทุกคนวางใจได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวบันไดข้างนะคะของ Hamer อีกแล้วค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้ซีรีส์ใหม่ล่าสุดเลยนะคะ มีกันลื่นนะคะ แต่ก่อนนะคะไม่มีกันลื่นแต่ตัวนี้นะคะ ได้รับคอมเมนต์มานะคะ Hamer Thailand ของเราพัฒนาค่ะตัวกันลื่นขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสติ๊กเกอร์ของเรานะคะ นุ้ยสามารถดีไซน์ได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะออกแบบแบบไหนนะคะ เป็นชื่อของเรานะคะ ในการเอ่อเป็นไร่นะคะ เป็นไร่ที่เป็นส่วนของเรานะคะ หรือว่าเป็นโรงงานของเราสามารถดีไซน์ได้ทุกรูปแบบค่ะลูกค้า ตัวนี้ค่ะใส่เบ้ารองมือจับไปนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นตัวพลาสติกนะคะ หรือว่ากันรอยได้นั่นเองค่ะ ตัวนี้ทรงคุณค่ามากๆเลยค่ะ เป็นชิ้นส่วนของขนาดเล็กมากๆเลยค่ะ แต่ปกป้องสีรถของเรานะคะ ในรอยขีดข่วนต่างๆ ไม่ให้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ฟิล์มติดตั้งแล้วนะคะ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กันสาดค่ะ อ่าด้านบนของเราค่ะนำเสนอมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Stormtrak คันนี้เลยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ก็คือสมมุติว่าเราจะไปนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของเต็นท์นะคะ ตัวนี้ก็รองรับการใช้งานนะคะ ตัวโลโก้หลังค่ะของ Hamer อีกแล้วค่ะ คุณลูกค้า ลูกค้าสังเกตเลยนะคะ ตัวนี้ Hamer นะคะ ตอนนี้ตีตลาดมากๆเลยกับ NextGenRanger เพราะว่ามันเป็นดีไซน์ที่เข้ากันมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะมีไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วยนะคะ มีไฟ แอล อี ดี ด้านหลังด้วยค่ะ ลูกค้าเห็นไฟเบรกดวงที่สามไหมคะ ถ้าสมมุติเราเบรกนะคะ ตัวนี้ไฟจะติดขึ้นนะคะ ในการมองเห็นรถจากด้านหลังค่ะ ก็จะได้มองเห็นได้ชัดเจนนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวเห็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็น หก จุดนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ถ้าสมมุติเราใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวนี้จะส่องสว่างขึ้นนะคะ เพิ่มความส่องสว่างได้มากกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะ ด้านหลังของเราค่ะ ใส่กันกระแทกหลังนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ ลูกค้าเห็นไหมคะ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบเว้านะคะ ถามว่าลูกค้ากลัวน้ำเข้าหรือเปล่า ตอนนี้ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าเรายิงซิลิโคนทั้งหมดเลยนะคะ ด้วยช่างที่ชำนาญการมากๆเลยค่ะ ถ้าถามว่าตัวนี้ให้ประโยชน์อะไรนะคะ ตัวนี้ค่ะป้องกันสีรถอะค่ะ สีรถของเรานะคะ ในรอยขีดข่วนต่างๆ หรือว่าลูกค้าใช้ในไร่นะคะ ในสวนนะคะ หรือว่าออกออฟโรดนะคะ ตัวนี้จะป้องกันได้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ คนอื่นอาจจะมองว่าเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ จากให้เข้าถึงตัวรถได้มากกว่านั้นเองค่ะ ตัวนี้ค่ะใช้ตัวหนังสือนูนแบบ Ranger นั่นเองค่ะ ปกติเป็นเบลนะคะ แต่ตัวนี้เพิ่มมิติให้ตัวรถค่ะ ใส่ตัวหนังสือ Ranger เข้าไปค่ะ สังเกตดูนะคะ มันจะนูนขึ้นนั่นเองค่ะ กันชนท้ายของเราค่ะ เป็นของ Hamer อีกแล้วค่ะ ทุกคน ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าเห็นไหมคะ เห็นไฟนี้อีกแล้วนะคะ มีสองจุดด้วยกันนะคะ คุณลูกค้า เวลาเราถอยหลังนะคะ ไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นค่ะ ฉะนั้นแล้วข้างหลังเราสว่างมากกว่าปกติ สองเท่าสามเท่าเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะตัวกล้องตัวนี้ค่ะ มันจะโชว์ตรงด้านในตัวรถค่ะ ก็จะเพิ่มส่องสว่างแล้วก็ความปลอดภัยเพิ่มให้กว่าคนอื่นๆแน่นอนค่ะ เซ็นเซอร์ทำงานปกติเลยนะคะ มีห่วงลากจูงให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ เรามาดูภายในนิดนึงค่ะว่าตัว Stormtrak ของเราเป็นแบบไหนบ้างค่ะ ตัว Stormtrak แตกต่างกับ Wildtrak ยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้ใช้สัญลักษณ์นะคะ สีแดงด้วยกันค่ะ เดินได้ด้วยสีแดงค่ะ แต่ Wildtrak จะเป็นสีส้มค่ะลูกค้า คุณลูกค้าดูนะคะ แต่ว่าภายในจะคล้ายกันทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นขับสี่ค่ะ เพิ่มโหมดออฟโรดนะคะ ดินทรายหรือโคลนเข้าไปด้วยนะคะ เป็นสองระบบด้วยกันค่ะ ภายในก็หรูหราค่ะ สไตล์ Stormtrak นั่นเองค่ะ เพิ่มออปชั่นลูกเล่นเข้าไปนะคะ คอนเซปต์ของ NextGenRanger Ford นั่นเองค่ะ เราดูคร่าวๆกันไปแล้วนะคะสำหรับนุ้ยพระนครค่ะไม่ว่าคุณลูกค้าจะแต่งแบบไหนค่ะนุ้ยพระนครจัดให้ได้เลยนะคะเป็นชุดแต่งเหล็กทั้งคันนะคะ hamer ค่ะหรือชุดวายเราสามารถดีไซน์ได้นะคะไม่ว่าด้านหน้าจะเป็นกันชนแบบไหนด้านหลังเป็นแบบไหนสามารถ mix ได้หมดนะคะเพราะนุ้ยคือมืออาชีพค่ะใครสนใจนะคะติดต่อ inbox ได้เลยนะคะหรือเบอร์โทรนุ้ยค่ะศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ห้า สาม สาม เก้า แปดค่ะเพราะนุ้ยคือมืออาชีพค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ